ไปนิดนึง แต่พี่ก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่หรอก พี่แววนะสิเอาความลับมาเปิดเผยพวกนี้ตกใจหมด
ก็ไอ้พวกนี้ปากมันยังไม่ทันสิ้นกลิ่นน้ำหวานเลยมันจะไปรู้อะไร วันๆนะก็เอาแต่นั่งคอยให้มีอัศวินขี่ม้าขาวมาจูมพิษให้ตื่นจากนิทรานี่พี่จะบอกให้นะจ๊ะว่าผู้ชายแบบนั้นน่ะ พอตื่นขึ้นมันก็หายไปเลยเพราะมันไม่มีในโลกนี้
พี่ว่านะคนที่สามเนี่ยนะจะต้องให้ใกล้เคียงกับเจ้าชายนิดนึง ถึงจะดีพี่แวว
พวกนี้มันเป็นอะไรอะเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยถ้ามันตกใจนะมันต้องพูดพร้อมกันทุกทีเลย นี่ถ้าฉันอยู่พวกเธอนานๆฉันจะเพี้ยนตามนะฮะไปทำงานไปแยกย้ายไปทำงาน นี่เดี๋ยวจะบอกให้นะจ๊ะว่าพอพวกเธอโตขึ้นเนี่ยนะประสบการณ์เนี่ยมันจะสอนพวกเธอเองจ้ะ
ใช่เหมือนพี่ไง
ไปทำงาน พิงค์พูดยังไงคุณพงษ์ก็ถึงยอมหย่าได้ข่าวว่าดื้อมาตั้งหลายเดือนไม่ใช่เหรอ
พิงก็ยื่นคำขาดกับเขาประโยคเดียวเท่านั้นแหละค่ะให้เขาเลือกระหว่างพิงกับงาน คำตอบก็คือ
งาน
ค่ะ
ก็คุณพงษ์เขาเป็นนักธุรกิจน่ะชีวิตเขาอะทำงานมาตลอดชีวิตเธอให้เขาเลิกงานก็เหมือนให้เขาเลิกกินข้าว
แหม แต่ถ้าให้เราเป็นขนมหวานให้เขานึกถึงเราหลังกินข้าวเนี่ยนะคะก็ไม่ไหวนะคะพี่แววใครๆก็อยากจะเป็นคนสำคัญของสามีทั้งนั้นไม่ใช่เหรอคะ
เข้าใจเปรียบเทียบนะ พิงค์
ค่ะ
แล้วถ้าคุณพงษ์ให้เธอเลือกบ้างล่ะระหว่างเขากับงานเธอจะเลือกอะไร
พี่แววพิงค์ทำงานกับพี่แววมาร่วม10 กว่าปีนะคะไม่เคยขาดงานเลย พี่แววก็ลองนึกดูสิคะว่าถ้าพิงค์เลิกทำงานแล้วเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่าแล้วถ้าจะให้พิงค์เลือกพิงค์จะเลือกอะไร
จ้า สรุปแล้วพอกันทั้งคู่แหละ
พี่แฟรงค์ทำไงดีล่ะ
อะไรอีกล่ะ
ก็วันนี้โรตีได้ยินข่าวมาว่าพี่พิงค์เพิ่งไปหย่ากับสามี
สามี
สิทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยเราทำไงวันนี้ต้องโดนหนังแน่ๆเลย
อยากกับสามีมาแล้วเธอเนี่ย
ใช่สิก็เพราะเป็นวันนี้หย่ากับสามีมา
สวัสดีครับพี่พิง
จะเมาอะไรกันให้มันไกลๆสักหน่อยก็ไม่ได้นี่ยะเมากันในห้องทำงานฉันเลยนะเนี่ย โรตี ทำใบคิวหายเนี่ยรู้ไหมคะว่าใบคิวศิลปินมันสำคัญขนาดไหนคะ
รู้ค่ะสำคัญมากค่ะแต่ โรตีขอโทษนะคะมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆค่ะพี่พิงค์โรตีไม่ได้ตั้งใจนะคะก็มันหายไปรถแท็กซี่โรตีก็หาว่าไม่เจอจะไปตามได้ยังไงคะ
ความลับบริษัทนะยะ ที่ป่าที่เขาก็รู้กันหมดแล้วสิว่าศิลปินของเราเนี่ยทำอะไรกันบ้างอะฮะ
พี่พิงครับแต่ตอนนี้ได้คืนมาแล้วครับแท็กซี่เอามาคืนเมื่อตอนกลางวันนี้เองแท็กซี่ ที่อยู่บนหัวกระดาษใบคิวครับพี่พิง
อ๋อเหรอแล้วป่ะ
บอกกันเลยอ่ะ
เบิร์ต
ครับครับ
แค่ที่ไปถ่ายแบบทันหรือเปล่า
ทันครับแต่เลทไป3 ชั่วโมงเองครับ
อย่างนั้นนะเขาไม่เรียกว่าทันนะยะเขาเรียกว่าช้าจ้ะช้ามาก พวกเธอนี่ลื่นไหลกันไปได้เรื่อยๆนะ เข้ากันเป็นช่องเป็นฉากจริงๆเฮ้ยฉันละปวดหัวทำไมเนาะต้องมาคุมพวกเธอพวกถึกๆทั้งหลายแหล่อย่างพวกเธอทั้งสาม
เลยพี่แบงค์ใช่ไหมครับ
พี่ขาโรตีไม่ถึกนะคะเนี่ยสองคนนี้ถึก พี่แฟรงค์กับเบิร์ตถึกมาก
ฉันว่าเราต้องมีมาตรการเข้มกันแล้ว เพราะว่าแผนกดูแลศิลปินของเราเนี่ยนะเป็นหน้าตาของบริษัทด้วยแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรหลุดๆแบบนี้ออกมาอีกแล้วก็ พี่ว่านะ เราควรจะมีการหักเงินเดือนกันดีกว่า
โอ้ มันเป็นอุบัติเหตุ
ตายแล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะพี่ปรินค่ะฝ่ายสร้างสรรค์นะคะเขาบอกว่าลูกโป่งที่จะใช้พรุ่งนี้ในงานวันเปิดตัวน้องลูกโป่งนะคะยังหาไม่ได้เลยแล้วเขาก็ให้นี่มาถามว่าเราจะหาได้ไหมทำยังไงดีคะเนี่ย
อะไรนะ
จะหาไม่ได้เลย
เงียบๆไปหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก็แจก3 เดือนซะเลยนี่ ไงดีล่ะนี่ มาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะหาลูกโป่งได้ที่ไหน นี่ ถ้าคิดได้นะ ไอ้เรื่องเร็วๆร้ายๆที่พวกเธอทำกันมาแล้วพี่จะลืมให้หมด
ได้ค่ะ ลูกโป่ง
เอางี้ดีกว่าโรตีไปเปิดสมุดหน้าเหลืองนะแล้วก็หาเบอร์ร้านลูกโป่งนะ
ค่ะได้ค่ะรับทราบค่ะ
ส่วนเบิร์ตกดหา13เลยแล้วก็ขอเบอร์มาให้มากที่สุด
ได้ครับทันทีเลยครับ
แฟรงค์ไปหาแผนกสร้างสรรค์นะแล้วถามว่าแบบลูกโป่งมันยากไหมเอามาให้พี่ดูด้วย
ได้ครับ
นกค่ะพี่นก
นกไปค้นเบอร์ร้านลูกโป่งนะ ว่ามีใครทำบ้างเอาให้พี่
ได้เลยพี่ได้เลย เบอร์ร้านลูกโป่งร้านลูกโป่งร้านลูกโป่งเจอแล้วค่ะพี่เจอแล้วค่ะ
ร้านนี้เหรอนี่ร้านนี้เจ๊งไปแล้วนี่ ร้านนี้ก็ไม่ไหวห่วยแตกมาก ร้านนี้ ร้านนี้เรื่องมาก ถ้างานด่วนเนี่ยไม่รับแน่ๆเลย ร้านนี้ คุ้นๆแฮะ อินบอลลูน
อ้าวถึงบ้านแล้ว มาดูลูกโป่งเหรอครับ ขอโทษด้วยนะครับพอดีไปรับลูกที่โรงเรียนก็เลยปิดร้านชั่วคราว
คุณอินใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ทราบจะจำกันได้หรือเปล่าฉันเพื่อนฟ้าค่ะ จำได้ไหมคะ
อ๋อ
พิงค์ค่ะ
อ๋อคุณพิงค์
ค่ะ
สวัสดีนะพิงค์ลูกนะพิงค์เนี่ยเป็นเพื่อนแม่ที่มหาวิทยาลัยนี่แทนลูกผมกับฟ้าครับ
เหรอคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้าพิงค์ครับน้าพิงค์ที่แปลว่าสีชมพูนะคะ
อ๋อสวัสดีครับ ไม่ถูก
ตอนน้ำให้นะพิงค์ไปลูกอ่ะ คุณพิงค์มีอะไรเหรอครับถึงได้มาถึงที่นี่ได้
โอ้ยไม่ต้องเรียกคุณพิงค์แล้วค่ะเรียกพิงค์เฉยๆก็ได้ คือวันนี้ที่มาเพราะว่าที่บริษัทมีงานเร่งด่วนนะคะต้องการลูกโป่งแฟนซีพรุ่งนี้เย็นเลย พอดีเห็นนามบัตรของอินที่เคยให้ไว้นะคะ
โอ้ นามบัตรนี้เก่ามากเลยครับตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆเบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยนไปแล้วด้วย
โอ้ยไม่น่าโทรมาไม่มีคนรับสายเลยค่ะก็เลยต้องมาเองเนี่ยค่ะ
ครับนี่ของใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณครับอ้าว ฟ้าเป็นยังไงบ้างคะไม่เจอสนานไม่รู้จะจำพิงได้หรือเปล่า
ฟ้าเสียแล้วครับ นี่คือรูปสุดท้ายของฟ้า หลังจากคลอดน้องแทนแล้ว
ฟ้าเสียแล้วเหรอคะ พิงขอโทษด้วยนะครับไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับนานมาแล้วครับ พี่มีงานอะไรเหรอครับเห็นว่าต้องใช้พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอฮะถ้าไม่รีบเดี๋ยวไม่ทันนะ
อ๋อค่ะค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นแบบลูกโป่งค่ะ
แต่เรามีคำว่ารัก